สวัสดีค่ะ ช่างบัวนะคะ วันนี้มาอยู่กับเครื่องตัวนี้จะเป็น Macbook Pro ปี 2018 นะคะ 15 นิ้ว เป็นโมเดล A1990 นะคะ วันนี้ช่างบัวมารีวิวการใส่ซิลิโคนนะคะ เป็นในส่วนของตัวงานที่ เปลี่ยน ซิลิโคนของตัวเครื่องนะคะ ตัวนี้ก็คุณลูกค้าแจ้งว่ามีอาการแบบใช้งานนะคะ ตัดต่อกราฟิกแล้วมีอาการกระตุกนะคะ อันนี้ก็จะมี ใน2ส่วนนะคะ ก็คือส่วนของแบตเตอรี่ที่บวมมากนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวความร้อนที่ระบายไม่ทันนะคะ ก็จะเป็นส่วนของตัวซิลิโคนนะคะ อันนี้เราเห็นได้กันชัดเจนเลยว่าตัวซิลิโคนนะคะ ก็คือจะแห้งนะคะ ตัวนี้มันทำให้ระบายความร้อนออก ไม่ได้นะคะ ก็คือเมื่อเวลาตัว พวกซิลิโคนเขาแห้งนะคะ เราก็ตามอายุการใช้งานเครื่องแล้วก็เปลี่ยนนะคะ เราก็จะทำการทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็เปลี่ยน จะรีวิวให้ดูนะคะ ตัวนี้ เราก็เช็ดทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะคะ รวมไปถึงตัว Heat Sink ด้วยนะคะ ตัว Heat Sink จะสำคัญมากเลยนะคะ เมื่อไม่มีซิลิโคนมาช่วยให้การไหลของความร้อนดีนะคะ มันก็จะทำให้เครื่องนะคะร้อน performance ก็จะ drop ลง ตอนนี้เราก็แค่ทำการเปลี่ยนนะคะ ตัวนี้วันนี้ช่างโบมารีวิวตัวนี้นะคะ ก็คือจะเป็นตัว MX6 นะคะ ตัวนี้ อันนี้เป็นแบบใหม่นะคะ ตัวรุ่นนี้เป็นซิลิโคนที่เอาไว้ใส่กับพวก laptop ของ gaming นะคะ แต่เอามาใส่กับเครื่อง Mac ก็ดีเหมือนกัน เพราะว่าจะช่วยถ่ายเทความร้อนได้ดีขึ้นนะคะ กว่าซิลิโคนตัวเดิมของโรงงานนะ อันนี้ใส่ได้เลย นะคะ ตัวนี้ก็มันจะเป็นแบบ ออกเหนียวๆหน่อย แล้วก็จะใส่แบบ ให้เขาเกลี่ยได้ทั่วๆ ตัวนี้ใส่ไม่ต้องเยอะมากนะคะ เขาจะเหนียวอยู่แล้ว เนี่ยเราเน้นเกลี่ยเอา อันนี้ก็คือเป็นงาน เปลี่ยนนะคะ เดี๋ยวเราเกลี่ยออก เราก็จะเกลี่ย ให้เขาแค่พอแบบเป็นผิวเรียบนะคะ ก็จะเกลี่ยไปแล้วเดี๋ยว พอเราปิดซิงค์ลงมันก็จะเสมอเรียบ หมดนะคะ ก็ แล้วแต่เทคนิคแต่ละคนนะคะ ตัวนี้ใส่กับเครื่อง Mac ได้นะคะ แล้วระบายความร้อนดีด้วย ลูกค้าหลาย ๆ ท่านใส่ไปแล้วรีวิวนะคะ ก็ ถือว่าดี สำหรับเคสนี้ลูกค้าเปลี่ยนแบตด้วยนะคะ ช่างโบก็แถมเปลี่ยนตัวนี้ไปด้วย เราใส่ของดีเข้าไปเลย นี่ค่ะ ก็ได้ประมาณนี้ แล้วเดี๋ยวพอปิดปุ๊บเขาก็จะเป็นสี่เหลี่ยมนะคะ เต็มพื้นที่ อันนี้ก็ไม่ต้องใส่เยอะค่ะ เกลี่ยแค่พอแบบพอใส่ซิงค์ได้นะคะ ก็หนาสักประมาณ 0.02 มิลนะคะ และช่างหลายๆคนก็ทำได้อยู่แล้ว สำหรับใครที่สนใจงานเปลี่ยนซิลิโคนนะคะ ก็สามารถส่งเครื่องเข้ามาเปลี่ยนได้ค่ะ โอเค อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ ประมาณนี้ค่ะ ก็ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้ค่ะ วันนี้ช่างบัวขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ